สวัสดีค่ะ มากินข้าวเย็นค่ะทุกคนมาน้องสนุกสมากินข้าว กินแล้วนะหิวข้าว เดี๋ยวค่ะนั่งลงค่ะ
กินตัวนี้ได้
กินค่ะกินข้าวค่ะ
เอาให้
มาที่น้องสนุกนั่งนี่ก็ได้อะ อันนี้มีผัด
อืม
ผัดปลากระป๋องใส่ต้นหอม
กาก็พริกผี
แล้วก็ หมูทอดกระเทียม
หมูทอด
หมูสับทอดกระเทียมค่ะ ทุกคนลุย
ลุย
ใช้มืออืม
ให้มีทำเลยค่ะ
มันมันเหมือนกับ เค เอฟ ซี เหรอแม่
อร่อย
หรือว่าแม่ขอทำกับ เค เอฟ ซี
อันนี้อร่อย
แม่แม่
อันไหน
เนี่ย
ชิมเลย
แม่กินข้าวเหนียว
เอ้ยด้วย
น้องข้าวเหนียวมากินข้าวสวย อืม
แม่
อืม
มันเหมือนต้องเลือกมาข้าวเหนียวเลย
ตอนนี้
ไปร้อนร้อนร้อน
เรานั่งนี่
คุณค่ะ
ไม่แรงค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะตรงนี้นะ
อืม
แม่ เราจะเรียกเหมือนคุณครูเลยมึงว่าเล่นกับ
ค่ะ
เค เอฟ ซี เหรอ แต่แม่วะ
ร้อน
ตัวนี้เป็นกับ เค เอฟ ซี
ร้อน
เอาเลยเป็นกับ
ร้อน
เค เอฟ อืม
หมูทอด
เขาว่าว่าของก็คือ
อืมอร่อย อืมข้าวเหนียวเจียม
แม่ขาให้กินอ่ะ
อืม อากาศเปลี่ยนแล้วทุกคน เริ่มอากาศเย็นแล้วเช้าเช้าอากาศเย็นเย็น
มันเป็นง่ายหน่อยนะคะทุกคน
อืม
แต่แต่บอกว่าก็
หนาวมาก
อืม
น้องน้ำเหลืองมากเลย
เอาก็ถ้า ถ้าหนาวก็ใส่ชุดหนาวอะไรก็ได้เข้าใจไหม
ตอน
อืม
นี้ถ้าน้ำมันน้ำด้วยมันมันหนาวเลยอะค่ะ
แม่ หนูขอหนูขอตอนหนูอ่านหนังสือหนูขอใส่ชุดหนาวกี่โมงได้ไหม
รอก่อนค่ะ
ฮะ
ร้อนก่อนอืมหนาวก่อน
ผมแบบบอกว่าถึงหน้าหนาวแล้วไม่ใช่เหรอ
อยาก
ฮะ
อยาก
เหรอ แต่ไม่หรอถึงหน้าหนาวก่อนแล้วค่อยจะใส่ชุดไม่หนาวไม่หนาว
อืม มันจะหนาวช่วงเช้าเช้า
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้ไม่หนาวนี่ร้อน
ทำไมอ่ะ
อืม
อืม
แบบว่าว่าถึงหน้าหน้าหนาวแล้วใช่เหรอ
อ่า
ป๊าป๊าบอกว่าถึงหน้าหนาวแล้วแต่แต่แม่ก็บอกว่ามันก็ยังไม่ถึง
อืม
มันก็มันยกอยู่เลย
อืมอ่าอ่ากินค่ะไม่ทะเลาะค่ะ ร้อน ข้าวร้อนแซ่บปะ อืม รับ
อร่อยอ่ะ
อืม
อืมอร่อยอ่ะอร่อยจัง
อืม
โอ้
ไปเลย
ร้อน
ได้เลยลูก
กินก่อน อืม ใส่พริกไปสองเม็ด
ทำไมเผ็ดมากเลย อืม
เผ็ดเหรอ
อืม
เมื่อกี้ พวกเราเมื่อกี้น้ำมันพุ่งพาน้ำอ่ะ ป๊าป๊าก็พาเราไปเล่นน้ำด้วย
อืม
เรื่องน้ำท่วมมือน้ำท่วมนะ
ทั่ว
ป๊าป๊าก็พาเราไปเล่นน้ำอีก
อืม
ก็ก็หนูอยากเล่นน้ำอ่ะสบายดีเพราะเพราะน้ำข้างเรื่องมันไม่สกปรก
อืม
หมูสับทอดกระเทียม ตำกระเทียมใส่แล้วไปหมักใส่
ทำไมมันทำไม
หมักหมักใส่กับหมู
มันไม่มีกระเทียมอ่ะ
จะได้หอมหอม อืม
ไหนอยากดู
กระดูกไม่มีรสหมูสับ
อืม
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะทำ ผัดอะไรเขาเรียกอะไร ผัดพริกแกงปลาดุก เอาปลาดุกไปทอดกรอบๆมาแล้วมาผัด
อืม มัน
อืม แซ่บ
อื
อืม
มอืมแซ่บ
แซ่บครับ อืม
อืม
อืม กินไป
เราไม่
อืมน้องไม่น้องไม่เข้ากล้องก็ช่างน้องไปน้องนั่งของเขาแล้ว นั่งนั่งนั่ง
นอกจากคนหน่อยใช่ไหม
ก็ อยากเข้าเหรอ
อืม
ไม่เข้า
อืม
น้องไม่อยากถ่ายเขาอยากนอน โอ้ยอิ่มท้อง ท้องป่องเลยทีเนี้ย
เออไม่อยากอยากอ่ะ
อืม น้องสโนสมายปิดเทอมเดือนหนึ่งแม่ไม่ได้ออกกำลังกายสักวันเลย ยุ่งกับน้องสโนสมาย ใครออกทีเดียวคือ
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
น้องสโนสมาย เปิดเทอมแล้ว จะได้ออกกำออกกำลังกายสะดวกหน่อย อืม อืม กินข้าวกิน ข้าวอีกไหม ไม่เอาใช่ไหม เหรอ เล่นจนหัวฟู เล่นทั้งวัน
ก็สนุกนะ ก็แม่ขอ เรียนหนูแม่แม่ก็กินแม่ขอเรียนหนูมันหนูหนูให้เล่นกัน
ข้าวสวยค่ะ เขาเสียงดังไอพี่เดี๋ยวพี่ข้างล่างเขาจะตะโกนขึ้นมาบอกนะบอกเธอเสียงดัง
ไม่อะ เขาเขาก็แจ้งตำรวจเหรอ
ค่ะ
อืม
ใครเปล่า เอาอีกไหม
เอาอีกลูกโป่ง
เอาอีกนิดนึง
เอาหัวไปเลยครับขวัญ
ร้อนเปล่าได้ กี่โมงละ
ห้าโมง
จะห้าโมงแล้วเหรอ
ให้หนูบวย
น่ะ
บวย
รีบกินค่ะไม่เล่นกัน